ได้ของแถมด้วยนี่เป็นของแถม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหกกล่อง
มึง เพื่อนอยากรู้ไหมคะว่า ซี เอฟ ของร้านพิมรี่พายแล้วจะได้ของจริงไหมของรอนานหรือเปล่าแล้วของที่เรา ซี เอฟ จะได้ครบไหมแบบมีปัญหาตามที่เขาได้ไปเมนกันหรือเปล่าวันนี้อาหมวยมีของ <laughs> อันนี้คือของที่อาหมวยและทีมงานช่วยกัน ซี เอฟ เพื่อทำคลิปนี้เลย เรามาดูด้วยกันค่ะว่าจะได้ของครบหรือเปล่า อ่ะทุกคนนี่ก็คือเริ่มแกะนะคะตัวนี้จะเป็นกล่องแรกที่ทั้งตัวหมวยเองแล้วก็แอดมินอันนี้มาอันนี้คือแกะกันสดๆเลยนะจ๊ะ มีความแบบ ทุกคน ทุกคน สวยไหม ยังไม่เปิด แล้วก็มีอันนึง อ่าเรียบร้อยโอเค
อ๋อ
เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนสวยมาก ทุกคนสวยมากคือราคาขายของพี่เขาประมาณสี่ร้อยห้าร้อยสวยมาก
เออเออสวยสวย
สวยไหม อ่ะลองดูนี่ค่ะน่ารักมาก
น่ารัก
เป็นงานป้ายแล้วราคาที่หมวยได้ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ นี่ ร้อยแปดสิบ เป็นไงแก
รูร่ามาเฮาไปเลยจ้า
เอออีกอันนึงฉัน ซี เอฟ ไม่ทัน นี่มีนี้ด้วยจ้าหมายถึงว่าแบบมีถุงใส่
ถูก ใช่
แบบเฮ้ยซื้อของมาให้อ่ะอะไรอย่างงี้เออ
เออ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 ถูกก็น่ารัก
อันนี้ของงานแบรนด์นะจ๊ะน่าจะเป็นแบรนด์พราวนะคะ เนาะเอองานดีมาก งานดี นี่ทุกคนเปิดมาเข้าไปข้างในก็คือใส่โทรศัพท์
แบบใกล้
iPhone ได้ประเด็นคือชอบแล้วมันจุของได้เยอะด้วยเออนี่สีชมพูทุกคน อีกอันนึง มีความตื่นเต้น
ๆเออสีดำก็หรูได้อยู่ได้อยู่
เป็นไง เป็นไง
น่ารักเอ้ย
ทุกค
สีดำก็สวย
น สวยมากแม่ ฟังเสียงความใหม่ ฟังเสียงความใหม่นะคะแป๊บนึงนะคะโอเค
เอฟ ซี คือ F ตลอด
ใช่ ทุกคน
เหมือนกัน ถุงผ้าสีชมพู
ใช่ใช่หนูว่าเหมือนกันแล้วก็ได้อันนี้มาด้วยสายแบบปังมากแม่สายปังมากๆชอบชอบ ทุกคนได้มาแล้วสองอันขอเสียงปรบมือค่ะ ถามว่าวิธีใช้ใช้การยังไงอ่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะเวลาใช้นะคะก็นี่แบบนี้เลยเห็นไหม สวยแกนี่ก็ใส่แบบ อ๋อวันนี้ไปหาลูกค้าค่ะอุ้ยวันนี้ไปเที่ยวอะไรอีกเออมีความแบบเลิศเลอนะคะเออและอันนี้อันนึงก็จะเป็นแบบ เนาะพราวๆน่ารักน่ารักโอเค นี่คือแกะมาจากกล่องใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะไปด้วยกันค่ะ แต่ทำไปวันที่ยี่สิบแปด แล้วก็ วันนี้ได้ของวันนี้วันนี้วันที่เจ็ดนะคะยี่สิบแปด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
สามเอ็ด
สามเอ็ดหยุดไงพิมพ์ไพหยุดสามสิบเอ็ดถึงวันที่สามแล้วก็มานับต่อก็คือสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดวันพอดีได้เลยค่ะ กล่องนี้ใหญ่มาก ทุกคน นี่อันแรกนะคะนี่คือน้ำพริกของพิมรี่พายนะคะเป็นน้ำพริกแบบเผ็ดคูณสอง ต่อไป
อืม
ได้ของแถมด้วยนี่เป็นของแถมนะคะแคบหมู
โอ้
นะ ฉันชอบมากเลยแก
พริกทอดแม่อีพริม
เยอะมาก รสต้มยำหนึ่งกิโลค่ะทุกคนได้มาสามร้อยห้าสิบบาท และอีกอันนึงที่ชอบมาก แกทำไมซองฮาหลูฮาลาอย่างนี้ สวยไหม
สวยค่ะพริกทอด
เออแล้วก็รายละเอียดข้างหลังนะคะคือแบบเป๊ะมากข้างหลังจะเป็นแบบ เออ เดือนนี้ถึงเราจะกินแค่ข้าวแล้วก็มีน้ำพริกกินแล้ว อ่ะเดือนนี้นะคะเรามีกับข้าวกินกลางเดือนถึงปลายเดือนแล้ว เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ ทุกคนนี่ไง แล้วปีหน้านะคะน่าจะเป็นปีนี้แหละก็คือของทุกอย่างที่หมวยรีวิวตรงนี้นะคะก็จะไปขายอยู่ที่ Tops Big C ก็จะเข้าด้วยจ้ะเดี๋ยว มีกล่องใหญ่แล้วเปิดดู กล่องในกล่องจะทุกท่านเดี๋ยวกล่องในกล่อง อันนี้จะเป็นกล่องในกล่องนะจ๊ะ ทุกคนจะวิตซีค่ะ ถ้าใคร F ทันก็คือยินดีด้วยนะคะนี่คือวิตามินซีค่ะทุกคนอันนี้พี่พิมรี่พายไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์นะจ่ายคนเดียวทุกอย่างเลยนะคะเออจ่ายคนเดียวทุกอย่างเลยแล้วเป็นโปรโมชั่นยี่สิบหกกล่องวิซีนะคะยี่สิบหกกล่องราคาหลังกล่องอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทรู้ๆว่าเข้าบิ๊กซีแน่นอนนะคะยี่สิบหกกล่องไป
ใช่
ซี เอฟ มาได้ สองพันห้าร้อย บาท
กันให้
ตกเฉลี่ยกล่องละร้อยหนึ่ง
จุกๆไปเลยค่ะ อืม
เออตีประมาณร้อยหนึ่งค่ะทุกคน กินแบบจุกๆและกล่องในกล่องมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดซองเดี๋ยวเราต้องนับกันก่อนใช่ไหม
ใช่
หนึ่งสอง
สอง
เอาไม่นับอ่ะ
สาม
เจ็ด
แปด
เดี๋ยว
นั่นน่ะแปดแล้ว
ใช่เหรอสองสี่หกแปดโอเคแปด
ยอมยอมยอมเก้า สิบ เอ็ด สองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหกป่อง
มึง
นับผิดเมื่อกี้เนี้ยแหละ
ใช่ ทั้งหมด ยี่สิบหก กล่องครบค่ะ ทุกคนนี่ก็เป็นรีวิวเบาๆเบาๆนะคะสำหรับของที่ซื้อพิมรี่พายมา บอกเลยค่ะว่าคุ้ม โอเคค่ะทุกคนคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับอาหมวยด้วยคลิปหน้าอาหมวยจะมาทำอะไรจะมาเด็ดได้อะไรก็ออมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะทุกๆสับทุกๆการติดตามมาอย่าลืมไปกดติดตามเพจของอาหมวยพันล้านด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย